New Say Hello โฟร์ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ มาเรียนกันต่อนะครับเราครับผมนะในหน้าที่ 21 แล้วนะครับ หนังสือ Smile สี่ คุณครูสอนให้ตั้งแต่ Smile หนึ่งนะครับป .หนึ่ง ถึงป .หก เลยนะครับ ชั้นละ สอง เล่มนะครับ คือเล่มที่เป็น student นะครับ student book นะครับนะเล่มสำหรับเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่เป็น workbook นะครับ เป็นแบบฝึกหัด หน้าที่ 21 แล้วนะครับผมนั่นก็คือนะครับ listen ให้ฟังนะครับ read ให้อ่าน and และ circle ให้วงกลมนะครับ วงกลมคำว่า true ถ้าเกิดข้อความนั้นเป็นจริง or แปลว่าหรือนะครับ or อ่านว่า or แปลว่าหรือนะครับ ถ้าข้อความนั้นเป็นเท็จนะครับ ให้วงกลมคำว่า false นะครับ ดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะฟังคุณครูอภินันท์อ่านภาษาอังกฤษให้ฟังนะครับ เรามาฟังต้นฉบับเสียงเขาก่อนนะครับ
Student's Book, Unit two, Lesson one. Exercise six. Listen, read, and circle true or false.
How many teeth have you got?
That's easy. I've got thirty-two teeth.
Good. How many bones have you got?
I know, I know. I've got two hundred and six bones.
Great! Have you got six hundred, six hundred twenty, or six hundred forty muscles in your body?
I think I know. I've got, mm, six hundred forty muscles.
Well done, Ben. Now the last question. Has your brain got bones?
No, it hasn't.
That's correct.
โอเคนะครับ นี่คือบทสนทนาระหว่างคุณครูกับจูเลียนะครับนะ คุณครูถามว่า how many teeth have you got นะครับ แปลว่าเธอมีฟันกี่ซี่นะคะจูเลียนะครับนะ จูเลียเลยตอบว่า that's easy โอ้คำถามง่ายมากเลยค่ะคุณครูนะครับ I have got thirty-two teeth นะครับ ฉันมีฟัน สามสิบสอง ซี่ คุณครูบอกว่าโอ้เก่งมากครับ good. How many bones have you got? แล้วเธอมีกระดูกทั้งหมดเท่าไหร่นะครับนะแฮร์รี่คราวนี้แฮร์รี่เป็นคนตอบนะครับนะแฮร์รี่บอกว่า I know I know คุณครูครับผมทราบนะครับนะว่าเรามีกระดูกเท่าไหร่ I have got two hundred and six bones นะครับ ในร่างกายของคุณเรานั้นมีกระดูก สองร้อยหก ชิ้นนะครับนะ แหมแฮร์รี่นี่ความรู้ดีเหลือเกินนะครับนะคุณครูอภินันท์ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับนะบอกตรงๆนะครับ ไม่เคยไปขอนับกระดูกใครเลยแหมไม่ใช่นะครับนะต้องเรียนรู้กันได้นะครับ เดี๋ยวนี้เขาสามารถที่จะสอนละเอียดถึงว่ามนุษย์เรามีกระดูกกี่ชิ้นนะครับนะคุณครูบอกว่า great ดีมาก ๆ เลย Harry have you got six hundred six hundred and twenty or six hundred and forty muscles in your body แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าในร่างกายของเรานั้นมีกล้ามเนื้อ หกร้อย มัด หกร้อยยี่สิบ มัด หรือ หกร้อยสี่สิบ มัด เบนเป็นคนตอบนะครับนะเบนบอกว่า I think I know แปลว่านะครับผมคิดว่าผมรู้นะครับคุณครู แล้วก็หยุดคิดนิดหนึ่งนะครับนะระหว่าง สาม ตัวเลขให้เลือกนี้นะครับ ก็เลยบอกว่าฉันคิดว่านะครับ หกร้อยสี่สิบ มัดครับผมคุณครูนะครับคุณครูบอกว่า well done Ben เบนเธอตอบได้ดีมากๆเลยนะครับ well done เนี่ยแปลว่าทำได้ดีมากๆนะครับนะ เธอตอบได้ดีมากๆเลยครับผม Now the last question คุณครูบอกว่าเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ Has your brain got bone แล้วสมองของเธอเนี่ยมีกระดูกหรือเปล่า แฮร์รี่เป็นคนตอบนะครับบอกว่า no it hasn't ไม่นะครับคุณครูนะครับ สมองไม่มีกระดูกนะครับนะ คุณครูก็เลยว่า that's correct นะครับ ถูกต้องแล้วครับผม ดังนั้นเรามาตอบคำถามกันนะครับคำถามที่หนึ่ง there are แปลว่ามีนะครับนะตามมาด้วยคำนามพหูพจน์นะครับ ก็คือ thirty-two teeth นะครับ แปลว่าฟัน สามสิบสอง ซี่ ในร่างกายของเรานะครับคำตอบก็คือถูกต้องนะครับข้อสอง there are แปลว่ามีนะครับ two hundred and sixty bones นะครับ สองร้อยหกสิบ นะครับ กระดูกมี สองร้อยหกสิบ ชิ้นในร่างกายของเราผิดนะครับนะที่ถูกคือ สองร้อยหก เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ สองร้อยหกสิบ นะ สองร้อยหก นะครับนะ สองร้อยหก ข้อที่สามนะครับ the brain hasn't got bone นะครับ สมองไม่มีกระดูกถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ครับ there are six hundred and twenty muscles นะครับ in our body ในร่างกายของเรานั้นมีกล้ามเนื้อนะครับ หกร้อยยี่สิบ นะครับนะ ก็คือผิดนะครับ เพราะที่ถูกต้องคือ หกร้อยสี่สิบ นะครับ หกร้อยสี่สิบ นะครับนะ โอเคครับ ทั้งหมดที่คุณครูแปลไปเมื่อกี้ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับลูกๆที่ยังแปลไม่ชำนาญ คุณครูแปลให้ด้านล่างนี้เลยครับผม นี่ครับนะ นักเรียนสามารถกางหนังสือนะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษมาเทียบกับภาษาไทยที่คุณครูแปลให้ได้เลยนะครับ เปิดโทรศัพท์แล้วก็หยุดคลิปดูได้เลย โอเคนะครับนะ คุณครูไปต่อครับ นั่นก็คือข้อที่ เจ็ด นะครับ ให้ draw นะครับ ให้วาดภาพนะครับ a monster นะครับ แปลว่าสัตว์ประหลาดนะครับ สัตว์ประหลาด ให้วาดภาพสัตว์ประหลาดนะครับ and และให้ write about it แล้วก็ให้เขียนข้อมูลนะครับคำว่าเขียนนี่คือเขียนรายละเอียดนะครับนะ about เกี่ยวกับ it แปลว่ามันมันก็คือสัตว์ประหลาดตัวนั้น คุณครูก็สมมุติขึ้นมานะครับ แล้วแต่นักเรียนจะสมมุตินะครับนะว่าสัตว์ประหลาดนั้นจะมีกี่หูกี่หางกี่ดวงตากี่จมูกก็ใส่เข้าไปเลยนะครับนะยิ่งใส่ให้เพี้ยนเท่าไหร่ยิ่งประหลาดมากเท่านั้นนะครับนะคุณครูก็เลยเขียนให้ว่า this is my monster นะครับ นี่คือสัตว์ประหลาดของฉันนะครับ it has นะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก has นะครับนะทำไมถึงย่อมาจาก has เพราะว่ามันตามด้วยกริยาช่องสามนะครับนะไม่ใช่ is นะครับนะ It has got นะครับ มันมี five eyes มีดวงตาห้าดวง มี two mouths นะครับ มีปากสองปาก มี four hands นะครับ มีมือสี่มือ and four legs นะครับ มีเท้าสี่เท้า It has got a, flat, a, a fat body นะครับ เห็นไหมตรงนี้เขาเขียนเต็มนะครับ It has got มันมีร่างกายที่อ้วนท้วนนะครับนะ It has got a red body นะครับ นอกจากร่างกายอ้วนแล้วมันเป็นตัวสีแดงนะครับ ตัวลำตัวของมันเมยเป็นสีแดงทั้งตัวเลย นี่คือสัตว์ประหลาดของฉัน นี่คำแปลนะครับ ดังนั้นให้นักเรียนวาดลงไปด้วยนะครับนะ คุณครูไม่ได้วาดให้นะครับนะตรงนี้ แล้วแต่นักเรียนจะเขียนลงไปนะครับ เขียนว่าอย่างไร กี่หูกี่ตากี่มือก็วาดตามที่เขียนลงไปนะครับ ต่อไปมาฟังคลิปเสียงนะครับผม English Sound ก็คือการออกเสียงภาษาอังกฤษนะครับ ให้ฟังคลิปเสียงก่อนนะครับผมก่อนที่จะมาฟังครูอภินันท์อ่านนะครับ
Students' Book, Unit two, Lesson one. English Sounds. Listen and say.
There are fourteen, not fifteen boys in the cafeteria.
นะครับคลิปเสียงจบเดียวเลยนะครับ นั่นคือ there are fourteen not fifteen boys in the cafeteria แปลว่านะครับแหมคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้แปลสดๆนะครับ there are แปลว่ามีนะครับนะตามมาด้วยคำนามพหูพจน์ นั่นก็คือมีเด็กผู้ชายนะครับ boys เติม s นะครับนะสิบสี่คนนะครับไม่ใช่สิบห้าคนนะครับในโรงอาหารนะครับ cafeteria แปลว่าโรงอาหารนะครับ ไปในวันหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด คุณครูจบเร็วเลยนะครับ ไปหน้า ยี่สิบสอง ต่อ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,